ก่อนตรัสรู้ณวันอันหนึ่งค่ำเย็นพญามหาธมารุกเป็น ยกโยธา ลั่นสนั่นกึกก้องพิภพธราสุดเสียงปากร้องทั่วฟ้านภา รุกโจมตี มารพญาหัวหน้ายกขึ้นทัพสีเสกมือเสกหอกเสกดาบเสกมีด มากฤทธา ขี่กระชินพละกำลังวัญชามากล้นบุรุษจะปองกฎห้ามบ่ได้ไป กลองก็ลั่นประชันมุนินสวัยประชิดพระพักตร์รอบล้อมครอบให้ กะราวี อันบัดนั้นพญาออกสั่งคำชี้จับเป็นจับตายบ่สนย่ำยี พระโพธิญาณ เร่งรัดรีบผจญพระพายจับพานขัดขวางขัดแข้งมากไวทุกวาน ณต้นโพ หมู่อมรเทพพรหมกลัวหนีตัวโผรีบหลบซบหลังขอบเขาชะโลม ถ้ากลัวตาย ทิ้งพระองค์ประทับณอยู่เทพหายเอกหนึ่งสัตว์พรหมอมรมิวาย ก็หายหน้า ให้พระองค์รบสู้กับอันตรารบพลจบหนึ่งก็หามิมา มากกลัวเกรง ฝั่งพญาพหลหทัยก็เครงบ่เป็นระรื่นกระฉับกระเฉง พระโลกนาถ เห็นสถานการณ์แบบนั้นถ้ามารหัวหน้าวจีพูดกล่าวขับขาน ย้ำต่อไป ท่านพระองค์ก็แค่มนุษย์ไฉนบ่เกรงบ่กลัวล่ำลองพิไล ทำไมกลัว ตอนพระโพธิสัตว์ทอดตาชัดทั่วทุกสิ่งทุกอย่างบ่เป็นสลัว อำไพรู้ ถึงขาดเพื่อนขาดมิตรขาดชายพระทูหทัยก็ไม่สถานะอยู่ ระหว่างมาร ทรงนึกถึงทัศบารมีกังวานสะสมสะพังสิบคูณสามมากด้วยดี ที่พระองค์ทำไว้ทำมากหลากมีประชากษัตริย์อมรยักษ์สี มิอาจทาน เป็นโล่ครอบกันจากเหล่าสัตตาจากกองทัพมาลุกเข้าระราน บุกโจมตี ครั้นพญาอสูรมองตอบมีพิโรธเดือดดาลขัดแค้นเพราะที่หมอหนีไกล ทางออกสั่งดำหลัดรวดเร็วตอบไวลุกเข้ายุกคืบบุกพื้นไฉน วิธีการ หาอัคคีศิลาน้ำเพลิงเดชฐานก็พอเกือบโดนก็กลายจากผ่านกลับมาลา เครื่องประหารจะผานจะฟันจะฆ่าสลายหักเหดอกไม้ดุจปานถวายเธอ เมื่อวิธีกำจัดทำเหมือนละเมอก็เปลี่ยนวิธีขจัดชะเง้อชะแงมอง โดยวจีตอบโต้พูดขึ้นช่ำชองพระแท่นประทับบัดนี้ณครองรัฐบัลลังก์ นั่นแหละคือพระบารมีสะพรั่งตัวเราสะสมตัวเองจากนั่งทะลุกไป โดยพยานชัดแจ้งมากเห็นเล็กใหญ่กำลังรบพลตะโกนจักได้พยานยืน แต่พระโพธิสัตว์พูดย้ำบอกคืนพระแท่นบัดนี้บ่ใช่นะอื่นพระองค์เอง มารก็กล่าวพยานพระองค์บ่เจนบ่เห็นบ่คุ้นตริธรรมละเลงพยานหาย องค์มุนินนำหัดชัดบอกมิใครพยานพระองค์หายใช่มากมายพระภัตภี แลกระนั้นพระองค์พูดถึงบอกมีพระดาวประทับไฉนหน้าที่บัดนี้หนอ พอพิภพสดับคำยินบ่รอพระแม่พิภพรีบเข้าผุดจ้อพูดเรื่อยไป ข้าพระบาทจะขอประกาศไสวแสดงกุศลสะบั้นสุดไกล พระพุทธองค์ ท่านพระองค์บากบั่นประจันทุกยนสุขบ้างทุกบ้างสะสมประสงค์อสงไขย แต่น้ำทักษิโณทกนั้นตกไว้พระบาทจะรองรับเข้าเก็บได้พระเกศา ซึ่งจะเป็นพยานมากดีหลักฐานจากบอกแสดงแจกแจงบัตรการบีบให้ดู เกิดพโยมประโคมร่ำรองริปูเสมือนถล่มกระเด็นพหู มากน่ากลัว ตัวพญาอสูรมารทั่วและเหล่าทหารหทัยสลัวหลบหนีไป คลื่นอุทกนาทีประจบซัดไกลมิอาจจะยืนจะอยู่ณได้สุดหูตา ส่วนคชินคีรีก็ถูกซัดขาจบสู่มหาสมุทรธาราสุดกว้างไกล เหล่าทหารพญาพจนถูกไปซัดเซวกวนมิกล้ารุกใกล้ สุดปัญญา ฝ่ายพระยาอสูรละทิ้งสัตตาประนมกระพุ่มพระหัตถ์ชิดหาพระชินสี มาละชื่นคิดชมพระบุญนสีตะลีพระโวบ่เหมือนจะมีประเสริฐยิ่ง จากจบนั้นกสูรละกล่าวสัตย์จริงกระผมจะกราบบ่เป็นประวิงสุดหัวใจ